สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ที่บริเวณท้องไร่ท้องนาแถวใกล้ๆบ้านผมเองนะครับ ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะ เพราะว่าที่บ้านตอนนี้เขากำลังจะทำก่อสร้างบ้านนะเขากำลังแบบสร้างบ้านเลยนะฮะ ก็จะมีเสียงเครื่องจักรกลเข้ามาบ้างหน่อยหนึ่งก็เลยมาดูท้องไร่ท้องนาแถวบ้านนะครับ ตอนนี้ข้าวที่ภาคเหนือของไทยกำลังออกรวงสวยมากเลยนะฮะ เริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวเนี่ยเป็นสีทองแล้วนะฮะ เป็นสีเหลืองทองเลย สมกับชื่อสุวรรณภูมิ สุวรรณก็คือทองคำนะฮะ ภูมิก็คือแผ่นดิน แผ่นดิน แผ่นดินทองคำ สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากแผ่นดินทอง น่าจะมาจากสีเหลืองทองของรวงข้าวที่กำลังพากันอาออกรวงแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวในช่วงฤดูหนาวนะครับ แน่นอนว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยบอนสีของเราก็โตช้าครับผม โตช้ามากๆ ทำให้บอนสีตอนนี้เริ่มขาดตลาดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ใครที่เลี้ยงบอนสีจะรู้ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยบอนสีจะโตช้ามากๆเลยนะครับ ก็คือเหมือนชะงักอ่ะ ค่อยๆโตอย่างเงี้ยนะ กว่าจะมาฟื้นแล้วก็คึกคักอีกทีนึงก็คือหน้าฝนปีหน้า ทำให้บอนสีก็จะยิ่งมีราคาแพงขึ้นอีก เพราะว่าโตช้านะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงความสนใจจังหวัดนะ สิบ จังหวัดที่สนใจบอนสีมากที่สุดนะครับ เป็นความรู้รอบตัวว่าเผื่อเราอยู่จังหวัดนี้แล้วเราอยากจะปลูกบอนสีเนี่ยแสดงว่าเรามีกลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจมากกว่าปกตินะครับ สิบ จังหวัดที่สนใจปลูกบอนสีมากที่สุดครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Trend แล้วก็พิมพ์คำว่าบอนสีที่เป็นพืชใน Google Trend นะครับ จากนั้นก็เขาจะมีเรียงลำดับเนาะ เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีเรียงลำดับแต่ละจังหวัดว่าลำดับการค้นหาแต่ละจังหวัดเนี่ยมีความหนาแน่นมากน้อยต่างกัน โดยสีฟ้าเข้มๆเนี่ยก็คือความสนใจของผู้คนที่ค้นหาบอนสีนะฮะ ก็ จังหวัดที่มากที่สุดเลยนะฮะ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะ เป็นจังหวัดทางภาคตะวันออกนะครับ ก็คือลำดับที่หนึ่งจังหวัดตราดครับผม ตลาดตรนะฮะ จังหวัดตราดนะครับ ลำดับสองจังหวัดชุมพรครับ ลำดับที่สามจังหวัดพังงา ลำดับที่สี่ครับ จันทบุรี ลำดับที่ห้าอุทัยธานีนะฮะ ลำดับที่หกพิจิตรครับ ลำดับที่เจ็ดสตูล ลำดับที่แปดตรัง ลำดับที่เก้า พัทลุงครับ แล้วก็ลำดับที่สิบกระบี่ ถ้าเราสังเกตให้ดีจะเห็นว่าส่วนมากจังหวัดที่สนใจปลูกบอนสีจะเป็นพี่น้องทางภาคใต้เรานะฮะ คือคืออยู่ในภาคใต้นะฮะ สิบ จังหวัดที่สนใจบอนสีมากที่สุดเนี่ย หก จังหวัดเนี่ยอยู่ที่ภาคใต้หมดเลยนะฮะ สองจังหวัดอยู่ที่ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคกลางก็สองจังหวัดรวมเป็นสิบนะ หกจังหวัดเนี่ยอยู่ทางภาคใต้มากเลยนะฮะ ก็คือว่าพี่น้องทางภาคใต้จะสนใจการปลูกเลี้ยงบอนสี แล้วก็สนใจบอนสีมากกว่าทุกๆภาคในประเทศไทย ส่วนภาคเหนือกับภาคอีสานน้อยมากๆ ไม่มีเลยนะฮะ ลำดับบ๊วยที่สุดเลยก็คือจังหวัดมหาสารคาม โอเคนะครับผม วันนี้พาทุกท่านมาดูบรรยากาศ กลางทุ่งนาพอขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนดอยก็จะเป็นสายหมอกปกคลุมนะฮะช่วงนี้บรรยากาศที่ภาคเหนือของไทยก็ปลายฝนต้นหนาวลมหนาวมาแล้วมาพร้อมหมอก ลอยจางๆแบบโรแมนติกมากแล้วก็อากาศเย็นนะต้องใส่เสื้อคลุม <laughs> ขึ้นมาบนยอดดอยดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านนะครับเป็นห่วงทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับ